ไซส์สวยเลยนะครับ เก๋าตุ๊กแกนะ เก๋ารังผึ้ง เข้ามาโฉบใกล้ๆเลยครับ เนี่ย โอ้โห ของน้าเอ๋ใหญ่มากโอ้โหอย่าเพิ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับตั้มอีกแล้วนะครับวันนี้ทางช่องตั้ม Channel วันนี้เดี๋ยวเรามาตีปลาเก๋ากันครับ เป็นหมายใหม่นะครับวันนี้เราลองมาดูหมายใหม่ หมายแหลมแท่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะแต่ว่า ไม่เคยมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะมีตัวไหม ก็ไปเช็คพร้อมๆกันเลยครับว่าหมายนี้มันจะ เป็นไงบ้างนะครับแต่ว่าวิวสวยมาก วิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวไปตามชมบรรยากาศตีปลาเก๋ากันโอเคครับตามชมนี่ครับทางลง สูงชันมาก วันนี้เรามากับน้าเอ๋
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเอ๋ ไปเช็คหมายกันเลยน้าเอ๋ว่ามันจะมีตัวไหมหมายนี้
ใช่ใช่ใช่ลองมาดูนะ ไม่เคยมาเหมือนกัน
<laughs> ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกครับ
ช้าๆเดี๋ยวมีลมนะ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงหมายแล้ว มีลมนิดหน่อยนะ คาดว่าสายๆก็น่าจะลม น่าจะเยอะขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ เปิดหมายใหม่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้น้ำเยอะด้วยนะครับ น้ำขึ้นเยอะด้วย น้ำไม่ลงนะวันนี้นะ น้ำขึ้นทั้งวันนะครับน้ำขึ้นกลางวันนะช่วงนี้ วันนี้เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นปลั๊กมินนาว ตัวนี้นะ ของค่าย fishart นะครับ ตัวนี้หนักเจ็ดกรัมนะตัวนี้ โอเคครับลองดู คลื่นแรงใช้ได้เลยนะ <coughs> หมายใหม่นะครับหมายนี้ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะ เพราะว่าวันนี้น้ำเยอะด้วย เต้าขึ้นเนี่ยไปเอ๋เนี่ย เต้า หัวใหญ่ๆนะ โอ้โดนแล้วครับพาเขาเห็น พาเขาเห็นพาเขาเห็น โอ้ นี่ หลุดแล้วครับโอ้โหนี่ โอ้โหไซส์สวยครับ นี่ฮะ ไซส์สวยเลยนะครับ เก๋าตุ๊กแกนะ เก๋ารังผึ้ง เข้ามาโฉบใกล้ๆเลยครับ เนี่ย โฉบตรงหน้าเลยนะ พาเข้าหินนะครับ โอ้โห ของน้าเอ๋ใหญ่มากโคตรใหญ่เลยของน้าเอ๋ โคตรใหญ่เลยครับ ใจเย็นใจเย็นโอ้โห
ครับ
โคตรใหญ่เลยนะ เห็นพร้อมกันเลยครับ
ครับอะไรครับ
โอ้โหไซโล นี่ ไซโลไซโลครับ ย้อนแสงหน่อยนะ โอ้ย นี่สุดยอดจริงครับ ไซโลไซโล โอเคสวยงาม
ครับผมโดนพบกันเลย
โดนพร้อมกันครับ <laughs> มีครีมป่ะ พี่เอ๊มีครีมป่ะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โหได้ตัวนี้คุ้มเลย <laughs> ผมเลยเป้
ผมเลยผมเลย โดนตรงนี้นี่
<laughs> ฮะ
โดนตรงนี้
เออใกล้ๆนี่ อ้าวไม่ไม่เด้งเลยพี่
ไอ้สปริงมันหักเลย
อ๋อ
โดนน้ำเลนะ
เออ
ลงเลเยอะ <laughs> ลงทะเลเยอะ
โอ้โหใหญ่จริง โอ้ใหญ่จริงครับตัวนี้ โคตรอ้วนเลยนะ กินอะไรเข้าไปไม่รู้
โอ้เบ็ดหักเลย
เปิดหักเลย <laughs> เหลือสองเงี้ยงแล้ว
เหลือสองเนี่ย
โดนแล้วครับโดน นี่ฮะ โดนแล้วครับนี่ โอ้โหเก๋าแท้ด้วยนะ เก๋าแท้เก๋าดอกแดง ไซส์สวยเลยครับ อ๋อ หินลื่นด้วย
ขึ้นลืม
หินลื่นมากเลยครับ อันนี้น้ำไม่ลงด้วยนะ ทำไงได้วันหยุดวันนี้นะ
เพื่อนครับเพื่อน
โดนแล้วครับ <coughs> โดน โดน เก๋าไรเอ่ยมาดูสิอ๋อ เก๋าตุ๊กแกนะ เก๋ารังผึ้งนะครับ เก๋ารังผึ้ง โดนโดน โดน โดน อะไร กำลังท้องกำปั้นนะ เก๋าสายบัว โอเคตัวเล็กปล่อยมันไปนะ โดนโดนแล้วครับนี่ โดน นี่ เก๋าสายบัว โดนโดน โดนอีกแล้วครับนี่ สายบัวสายบัว <laughs> สายบัวสายบัว โดน โดนแล้วครับโดน โดน โดน สายบัว สำหรับการเช็คหมายใหม่ หมาย หาดแหลมแท่นนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรอีกอีกหนึ่งที่ที่สวยงามมากครับ ก็ ท่านใดที่สนใจจะมาท่องเที่ยวก็ เชิญได้เลยนะครับผม มีจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ มี เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรให้ ได้กราบไหว้และขอพรกันนะครับ สำหรับหมายนี้ก็ถือว่า พอมีตัวครับ ตัวใหญ่ๆก็มีนะครับ น้าเอได้ตัวใหญ่ ไซส์สวยเลยนะครับไซส์โลหนึ่งตัวนะครับนี่ฮะ นี่ครับ มีอีก ยังโดนอีกนะครับ พูดไม่ทันขาดคำนะครับนี่กำลังท้องกำปั้นนะ เก๋าสายบัว นี่ไซส์สวยๆครับ ก็ถือว่าพอมีตัวนะครับ ให้ได้สนุกกันแต่วันนี้ เออ น้ำมันเยอะครับ ถ้าน้ำลงเยอะกว่านี้ จะดีมากเลยครับ วันนี้น้ำเยอะ น้ำขึ้นทั้งวันครับวันนี้ นี่นะ โอ้ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย ไซส์ big หนึ่งหนึ่งตัวเนาะวันนี้คุ้มเลยนะครับวันนี้ <laughs> ไม่
ไปดันโลครับผม
ไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยว ดันมีโลแน่ตัวนี้นะ
ดันโลแน่
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือซิว่ามาเช็คหมายใหม่นะครับ ก็ยังไม่เคยมากันเลยนะครับหมายนี้ ก็ ถือว่า พอได้ตัวครับขนาด น้ำเยอะนะ ขนาดน้ำเยอะก็พอได้ตัวครับ ถือว่าไม่แห้วนะครับวันนี้ <laughs>
ครับเสือ
ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบทริปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนบ่ายก็มีภารกิจกันแล้ว พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ สำหรับทริปนี้ผมกับน้าเอก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ